ครับสวัสดีครับ ช่อง LSMSport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับเมื่อวานก็บวกกันไปสบายๆนะสำหรับฟุตบอลอเมริกาใต้นะฮะ วันนี้ครับวันพุธที่ เก้า มิถุนายนนะฮะ สองห้าหกสี่ เราจะไปที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับยังเหลือนะฮะศรีลังกาเจอเกาหลีใต้นะครับเวลาแข่งขันนะครับหกโมงเย็นนะครับสนามโกยางสเตเดียมนะครับสนามเกาหลีใต้นะครับ เลไทยเกาหลีใต้ต่อ หก ลูกครึ่งนะฮะผลงานพบกันทั้งสองทีมนะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับเกาหลีใต้เปิดบ้านถล่มศรีลังกามาได้ แปดศูนย์ เลยนะฮะสภาพทีมทั่วไปนะครับทีมชาติศรีลังกานะครับทีมบ๊วยอันดับสี่ของกลุ่ม H นะครับในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะโซนเอเชียรอบสองแพ้ติดต่อกันสองเกมนะฮะตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมายังไม่มีคะแนนเลยนะฮะจากลงสนามห้าเกมหลังที่ผ่านมา ตกรอบแน่นอนแล้วครับสำหรับศรีลังกานะฮะด้านเกาหลีใต้เลยครับยังครอบครองตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม H นะครับโซนเอเชียรอบสองเก็บชัยสามเกมเสมอหนึ่งครับพร้อมเก็บเพิ่มสิบคะแนนจากลงสนามสี่เกมหลังที่ผ่านมาครับและก็ยังไม่เสียประตูเลยนะฮะทำให้ตำแหน่งตอนนี้ดูดีมากครับมีโอกาสเข้ารอบสูง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะครับคาดว่าเกมนี้ครับศรีลังกาผลงานช่วงหลังกำลังทรุดนะฮะทำให้ต้องพบความแพ้ราบคาบเก้าเกมหลังสุดนะฮะรวมทั้งปาชัยเรียบห้าเกมหลังสุดในฟุตบอลโลกปีนี้นะครับและเก็บชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับตลอดการลงสนามสิบหกนัดที่ผ่านมานะฮะยาวนานเหลือเกินนะเก็บชัยได้โอ้โหด้านเกาหลีใต้นะครับฟอร์มระยะหลังนะฮะยังเล่นได้ดีนะฮะเก็บชัยในเกมล่าสุดทำให้กวาดชัยลงไปแล้วห้าเกมตลอดเจ็ดเกมหลังที่ผ่านมาแม้มีแพ้สองเกมครับทำให้แมตช์นี้นะครับแท็กกึ่งวอริเออร์นะครับเหนือชั้นกว่านะน่าจะถลุงไปได้นะครับมีโอกาสถลุงเยอะเลยนะฮะบอลตกรอบมาแล้วครับมาเตะเหมือนกับเตะกระชับมิตรให้เกาหลีใต้ลองฟุตบอลเกมบุกนะฮะ <laughs> น่าจนยับนะฮะราคาเปิดมาเมื่อวานเจ็ดลูกนะครับวันนี้ไหลลงนะฮะเป็นหกลูกครึ่งควบเจ็ดนะฮะแล้วก็ไหลลงอีกหกลูกครึ่งนะครับคิดว่าเกาหลีใต้น่าจะลองทีมนะ น่าจะลองทีมลองแท็กติกนะครับน่าจะพักตัวสำคัญสำคัญไว้นะครับโอกาสที่จะยิงไม่ถึงสูงราคาน้ำไหลลงด้วยนะน่าจะมีข่าวจากข้างในอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ให้ลองศรีลังกาเจ็ดลูกไปเลยฮะคู่ต่อไปนะครับก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง นะครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะฮะเติร์กเมนิสถานนะครับเจอเลบานอนเวลาการแข่งขันบ่ายโมงนี่เองครับสนามโกยางสเตเดียมนะฮะเลไทยเลบานอนต่อครึ่งคุบลูกนะฮะ ผลงานพบกันล่าสุดนะครับปี สองพันสิบเก้า นะฮะเลบานอนชนะเติร์กมาได้ครับ สองหนึ่ง ฟุตบอลโลกนี่แหละฮะ สภาพทีมของเติร์กนะครับที่อันดับสามของกลุ่ม H นะครับในฟุตบอลโลกปีนี้นะฮะโซนเอเชียรอบสองคว้าชัยสองเกมแล้วก็แพ้สามเกมตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมานะฮะทำให้มีหกคะแนนนะครับแต่ยังพอมีหวังนะครับที่จะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกไปได้นะครับด้านเลบานอนนะครับทีมรองจ่าฝูงของกลุ่ม H นะฮะโซนเอเชียรอบสองเก็บเพิ่มสามเกมครับ เก็บชัยเพิ่ม สาม เกมนะครับ เสมอ หนึ่ง และไร้พ่ายนะครับทำให้คว้าชัยเป็น สิบ คะแนนจากลงสนามสี่เกมหลังที่ผ่านมาฮะและยังอยู่ตำแหน่งที่ดีนะครับของโซนเอเชียรอบสามนี่ฮะมีโอกาสนะครับเข้ารอบ สิบสอง ทีมไปได้นะครับคาดว่าเกมนะครับเติร์กเมนิสถานนะครับผลงานช่วงหลังไม่ดีนะฮะแพ้ขาดลอยในเกมล่าสุดทำให้คว้าชัยรวมกันแล้วสามเกมตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมานะฮะและสามารถคว้าชัยได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นตลอดลงสนามห้าเกมหลังที่ผ่านมาด้านทีมเยือนเลบานอนครับผลงานช่วงหลังเริ่มเล่นได้ดีครับออกอาการแกว่งไปบ้างนะครับก่อนกลับมาเข้าวินในเกมแรกตลอดห้าเกมหลังที่ผ่านมาในล่าสุดนะฮะพร้อมเกมรุกกดสกอร์ได้มากขึ้นครับทำให้แมตช์นี้ดูแล้วเลบานอนครับดูดีกว่าครับมีโอกาสจัดเติร์กเมนิสถานได้ครับถ้าราคาไม่แพงจัดได้เลยนะราคาเติร์กเมนิสถานเจอเลบานอนนะครับเมื่อวานเปิดมาครึ่งลูกนะวันนี้ไหลมาทางเลบานอนนะครับครึ่งลูกแมตช์นี้คือชี้ชะตานะถ้าเลบานอนชนะได้ผมคิดว่ามีโอกาสเข้ารอบตามเกาหลีใต้ไปได้เลยนะครับคู่นี้ดูแล้วนะครับเติร์กต้องมาบุกนะสู้เลยนะถ้ามาวางเทคนิคลับๆเนี่ยมาบุกตอนหลังเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับต้องต้องวัดกันแล้วนะฮะและดูแล้วเลบานอนน่าจะดีกว่านะครับคู่นี้จัดเลบานอนเลยฮะทีเด็ดสองตัวนะครับคู่แรกให้อยู่รองศรีลังกาเจ็ดลูกนะครับราคาไหลลงแปลกๆนะครับน่าต่อแต่คิดว่าน่าจะลองตัวนะสลับเกาหลีใต้นะครับได้อีกทีมนึงนะฮะเติร์กเมนิสถานเจอเลบานอนแมตช์นี้ศักดิ์ศรีเข้ารอบฟุตบอลโลกนะครับคิดว่าเลบานอนน่าจะจัดไปได้นะครับน่าชนะได้ครับหนึ่งลูกสองลูกนะครับตอบเลยครับครึ่งลูกนะฮะแนะนำเว็บดีๆนะครับ แอท lsm เจ็ดแปดเก้า นะครับบริการดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนภายหนึ่งนาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเชียร์ฟุตบอลให้สนุกครับติดไปโนไม่หน่อยนะครับเรามีหลายราคานะครับแล้วก็มีหลายรายการมากๆนะครับสามารถเข้ามากดกันได้เลยครับวันนี้ฝากช่องนะครับกดไลค์กดแชร์ดูบอลให้สนุกสวัสดีครับ